ชวนเพื่อนเล่นดิ
มาเล่นลูกโป่งกันไหม ฟองค่ะ
สีอะไรครับ
สีแดง
โชว์หน่อยดิโชว์หน่อยดิยกชูหน่อย ชูให้ดูดิ อาสูบครับ สูบ สูบได้แล้ว
เอ้ย
หมุนก่อนครับหมุนก่อนหมุนก่อน อ่าหมุน หมุนครับ ทำได้ไหมครับ เอ้สูบเร็วๆ โอ้เก่ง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  มองแล้วหันก็หันมาดูใส่กล้องหน่อยเออยิ้มด้วยสูบแล้วยิ้มด้วย ชวนเพื่อนเล่นสิ
มันเพื่อนเล่นกัน
เล่นกับน้องเบนไหมคะบอกไหม
เล่นกับน้องเบน
มาเล่นกับน้องเบนแล้วน้องเบนกำลังทำอะไรครับบอกไหม เบนกำลังเล่นลูกโป่งครับโอเค
น้องเบนกำลังเล่นลูกโป่งครับ
เพื่อนคนไหนสนใจมาเล่นกับน้องเบนได้นะคร
เล่นัยังเหมือนยังใจหน่อยนะครับ
บ อยากเล่นไหมถามเพื่อนอยากเล่นไหม
อยากเล่นไหม
เล่นฟรีค่ะบอกดิ
ฮะ
น้องเบนลงทุนสิบบาทค่ะบอกไป
น้องเบนลองสิบบาทค่ะ
สิบบาทก็สนุกได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สิบบาทน้องเบนก็สนุกได้ค่ะบอกด้วย
อืมสิบบาทสนุกได้ค่ะ
ไม่ต้องใช้ทุนเยอะเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
น้องเบนเอาตังค์ใครซื้อครับ
เดินค่ะ
ใครซื้อให้ครับ
เดินหนูค่ะ
ตังค์ใครครับ
รักนเดินค่ะ
รักใครครับ
รักเดินค่ะ
รักใครไหนครับ
รักแค่น้องฟ้าเลยนะคะมาหาชาวเลยนะคะ
โอเค ยกมือ โอเคยกยกลูกโป่งขึ้นสูงชูขึ้นชูขึ้น ร้องเฮเด เฮร้องร้องด้วยเฮ
เอ
แล้วปล่อยลมออกปล่อยลมออก ออกก่อนลูกโป่งออกมาเร็วๆ ดึงลูกโป่งมาก่อน ปล่อยยังปล่อยยัง ปล่อยหรือปล่อยยกขึ้นสูง ทิ้งเลยหนึ่งสองสามปล่อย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 ว้ายไม่ทันแล้ว ยิ้ม
หนูเล่นลูกโป่ง
สีอะไรคะ
สีเขียว
สีเขียว เอาตรงๆสิ โอเค สูบครับ สูบเลยครับ สูบเลยเร็วๆเอ๊ เอาให้แตกปุ้งเลยนะ สูบให้แตกปุ้มเลยนะสูบก็ เร็วปั๊มไปเร็วครับ ยิ้มหน่อย มองกล้อง มองกล้อง บีบไว้บีบไว้ก่อนบีบไว้ก่อนอย่าเพิ่งปล่อยบีบไว้